ไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่โคลอมเบียกันบ้างนะครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยก็เตรียมที่จะลงสนามในวันพรุ่งนี้เช้า 5:30
ค่ะ
ครับ
ครับ เจอกับอาเซอร์ไบจานก็ต้องบอกว่าความพร้อมล่าสุดนะครับ มีโอกาสที่จะลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเลยทีเดียว
ความเคลื่อนไหวช้างศึกโต๊ะเล็กทีมฟุตซอลชาติไทยนะคะเตรียมลงสนามทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2016 ค่ะ รอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเจอกับอาเซอร์ไบจานทีมจากยุโรปที่สนามโคลิเซโออีวานเดอเบตู เมืองเมเดลินประเทศโคลอมเบียในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เวลา 5:30 ค่ะ ถ้าเกิดทีมชาติไทยชนะก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะคะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกเลย ส่วนอาเซอร์ไบจานค่ะ อันดับที่ 10 ของโลกมาเล่นฟุตซอลครั้งแรกในรอบต่อไปก็จะมีโปรตุเกสรออยู่นัดนี้แข้งโต๊ะเล็กก็ต้องเช็คความพร้อมของ2ผู้เล่นสำคัญนะคะอย่างจิรวัฒน์
ใช่ครับ
สอนวิเชียรกองหลังตัวเก่งที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจที่ก่อนหน้านี้มีข่าวน้องชายเสียชีวิต ส่วนณัฐวุฒิหมัดยาลานตอนนี้ก็เป็นไข้ด้วย แต่ว่าณัฐวุฒินี่น่าจะฟื้นตัวกลับมาช่วยทีมได้ทันค่ะ
ครับมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของฟุตซอลไทยช่วงเช้าวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะครับมีคทาวุฒิหานคำพาเป็นผู้รักษาประตูนะครับมีเลิศชายอิสราสุวิภากรซึ่งคาดว่าน่าจะลงมาแทนจิรวัฒน์ สอนวิเชียรนะครับถ้าเกิดว่าจิรวัฒน์นั้นไม่พร้อมเล่นมีกฤษดาวงแก้วเป็นกัปตันทีมนะครับมีอภิวัฒน์แจ่มเจริญและสุภวุฒิเถื่อนกลางโดยที่ทั้งจิรวัฒน์และสุภวุฒินั้นยิงไปแล้วคนละ4ประตูในฟุตซอลโลกคนนี้นะครับ
ครับขณะที่อาเซอร์ไบจานครับภายใต้การนำทัพของมาตินโยยึดแกนหลักผู้เล่นชาวบราซิลที่โอนสัญชาติมาถึง 6 รายด้วยกัน มีทั้งโบลินยา ฟิเอโน วาซุล่า กัลโลนี่ถือเป็นผู้เล่นชุดแรกนะครับในทีมเวิลด์คัพครั้งนี้
ครับ
รวมถึงชุดที่ 2 นี่ก็โหน่าสนใจเลยทีเดียวครับ มีทั้งเอดูอาโด รวมไปถึงโปเลโตที่พร้อม standby โดยวาซุล่าในทีมนี่ยิงไปแล้วทัวร์นาเมนต์นี้ 4 ลูกนะครับเท่ากับสมูทเถื่อนกลางแล้วก็จิรวัฒน์ สอนวิเชียรของไทยเรา ทั้งนี้ครับหากไทยชนะจะได้รับเงินอัดฉีด 5 ล้านบาทนะครับ 5 ล้านบาทนี้ก็ได้มาจากสมาคมฟุตบอล
ครับ
2,500,000 บาท ปตท 1 ล้านบาท ช้าง 1 ล้านบาท โรซ่า 250,000 บาท แล้วก็รวมไปถึงบิ๊กป๋อมอีก 250,000 บาท รวมทั้งสิ้นแล้วถ้าเกิดว่าเอาไปรวมกับยอดก่อนหน้านี้เนี่ยที่
ครับ
ค่ะ
อัดฉีด 5 ล้านบาทในการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ชนะอาเซอร์ไบจานอัดฉีดไปเลยเต็มๆ 10 ล้านบาทครับ
ครับ มีคนเขาเรียกว่าอาจจะไม่ใช่อาเซอร์ไบจานเขาเรียกว่าบราซิลไบจันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผู้เล่นบราซิล 6 คนต้องบอกว่าเป็นบราซิลสาขา
ครับ
3 สาขา 2 นี่คือรัสเซียที่เจอมาเพราะบราซิลเพียบเหลือเกินแต่ว่าบราซิลสาขา
ครับ
1 บราซิลตัวจริงตกรอบแล้วนะฮะ
โอ้นี่
ครับ
มีแฟรนไชส์ทั่วโลกเลยนะครับบราซิล